สวัสดีครับ ผมเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ หลังจากที่เจเรียนจบป.ตรีนะครับ ก็เรียนค่อนข้างที่จะยากลำบากพอสมควรครับ ผมก็ได้ตัดสินใจที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ให้เรามีความรู้มากขึ้นหลังการเล่นกีฬานะ มันไม่ใช่แค่เราจะฝึกซ้อมอย่างเดียว เพราะวันหนึ่งเราอาจจะต้องเลิกเล่น ก็เลยเลือกที่สมัครสาขาวิชาพัฒนาการสมัยใหม่ทางการกีฬานะ Modern Development in Sport นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เพิ่งเรียนชั้นศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก็กำลังเรียนนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ให้ผมตัดสินใจได้เรียนเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องการเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่บางครั้งเราอาจจะแข่งเสร็จอีกวันหนึ่งเราอาจจะไปเรียนได้ ทำให้เรามีการจัดสรรเวลาได้อย่างดีขึ้น เพราะอย่างคนอื่นอย่างเงี้ย จันทร์ถึงศุกร์อาจจะทำงาน เสาร์อาทิตย์เขาอาจจะหยุด เขาก็จะได้มาเรียนพร้อมกับพร้อมกับเจอะไรเงี้ยสิ่งที่ประทับใจจริงๆแล้วผมประทับใจท่านอาจารย์ทุกท่านเลยครับ อาจารย์ทุกท่านก็พยายามให้เราคิดว่าปีหนึ่งเนี่ยจะเรียนแบบนี้ปีสองเราต้องคิดแล้วนะว่าเราต้องทำอะไร เราต้องมีหัวข้อวิจัยอยู่ในในหัวเราแล้วว่าเราจะทำอะไร เราต้องวางแผน สิ่งสำคัญเนี่ยทางคณะจะมีทุนให้ไปทำหัวข้อวิจัยด้วยครับ มีพาไปเรียนรู้ประมาณชั้นปีที่สองครับที่เราต้องไปเรียนรู้เพื่อแลกเปลี่ยนทำให้เราพัฒนาที่ดีขึ้นครับผมวันนี้เจอยากจะมาเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับ หรือว่าใครที่สนใจที่อยากเรียนหลักสูตร Modern Development in Sport นะครับ สามารถสมัครได้แล้ววันนี้นะครับ เจอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนี้ไปพร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ